สวัสดีค่ะ พาดูสวนนะคะ ตอนนี้ญี่ปุ่นหนาวมากเลยค่ะ บวบ ไม่ยอมโตนะคะ ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นหนาวมากเลยค่ะ ทางไทยไม่รู้เป็นยังไงกันบ้างนะคะเพื่อนๆทุกๆท่าน ตอนนั้นที่บวบ ตอนนั้นอากาศยังร้อนอยู่ บวบมันไม่ยอมออก ก็เลยปรับ <coughs> ทำสูตรน้ำฮอร์โมน ได้ผลค่ะ แตงก็เพิ่ง ตัด ทึ่งเพิ่งไอ ถอนทิ้งไป เมื่อสองวันก่อนนี้เองค่ะ ได้ผลดีมากเลยค่ะ มะละกอก็เหมือนกันนะคะ ดู เนาะ พอดีเขาออกช้า ถ้าเพื่อนๆเห็นวิดีโอได้ดูของวิดีโอของยาแก้วก็จะรู้ว่า อันนี้เอามาปลูกเดือนเดือนเจ็ดนะคะ พอปลูกช้ากว่าเพื่อนมันเลย เลยโตไม่ทันค่ะ เจอหนาวซะก่อน ปีหน้าค่ะจะจะปลูกไวกว่าเนาะ เพราะว่า ย้ายบ้านมาอยู่ เดือนหกใกล้ๆเดือนหกวันที่ยี่สิบหก ก็เลยลงปลูก พวกผักพวกอะไรช้า ค่ะ ตอนนี้จะให้ดู ค่ะ นานแล้วไม่ได้ลงวิดีโอให้ดูนะคะ ตอนนี้ญี่ปุ่น อากาศมันหนาวเยอะแล้ว เดี๋ยวพาดูมะละกอทางนี้ก่อนนะคะ คือต้องถ่ายเอียงหน่อยนะคะ เพราะว่ากลัวบ้านข้างๆเขาจะเข้า นี่ค่ะ นี่หมดแล้วค่ะมะละกอนี่ต้นนี้ก็ลูกมัน รู้สึกมันจะ นี่แหละค่ะ จะตายแล้วค่ะ พริกค่ะ พริกก็อูดกมากเลย แต่ทีนี้ ตอนนี้มันอากาศเย็นมันก็ออกช้ามาก ค่ะ พอดีระยะระยะนี้ไม่ค่อยได้ ดูแลด้วยนะคะเพราะว่ายายแก้วทำ ลูกชิ้นทำแหนมทำไส้กรอกอีสานไส้อั่วอะไร ส่งให้เพื่อนเลยค่ะพอดีเพื่อนๆสั่งมาออเดอร์เขาเยอะ เลยไม่ค่อยมีดูแล ให้น้ำฮอร์โมนเขาระยะนี้ เดี๋ยวไปดูผักกันนะคะผักผักกาดก็ ตอนนี้เริ่มโตแล้วค่ะแต่ โดนตัวหนอนลงเยอะอยู่เหมือนกันเพราะ ไม่ได้ใช้ น้ำยาทำน้ำยาไล่อะไรเลยระยะหลังๆเนี่ย ก็ เวลาว่างนิดๆก็มาจับตัวหนอนเอา ผักปัง ค่ะ ผักปังตรงนี้ถอนทิ้งแล้วค่ะที่ตรงนี้มันอยู่มีจะมีแตงอยู่แล้วก็ ต้นกระถิน ค่ะตอนนี้ตอนเย็นนะคะ ยังไม่ห้าโมงสี่โมงกว่า เดี๋ยวห้าโมงห้าโมงกว่าๆก็มืดแล้วค่ะญี่ปุ่น เดี๋ยวตอนนี้มันเป็น เป็นฤดูใบไม้ผลิค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูผักกาดนะคะ ต้นขี้เหล็กค่ะ นี่ก็เก็บไปได้กินไปมื้อหนึ่ง ลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ลงในกระถาง นะคะเดี๋ยวมีตัวหนอนเนี่ยนะคะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพอดี เห็นตัวหนอนอยู่ตัวนี้ค่ะ เนี่ยนี่ก็โอเคเลยนะคะคะน้า นี่ค่ะ ตรงนี้ตัวหนอนลงเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ผักเริ่ม ที่โตก็โตสวยมากผักกาดหินนะคะที่สูงสูงตรง สวยมากเลยค่ะ แต่ก็มีตัวหนอนกัดกินไปอยู่เหมือนกันก็ นี่ค่ะ อันนี้ที่แยกแปลงมาปลูก ตรงนี้โอเคมากเลยค่ะ เปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ อ่าดี คะน้า นี่ ระยะประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ยังไม่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้น้ำฮอร์โมน แล้วก็ยา อะไรข้ามไอไล่ยาไล่แมลงอะ ทำสูตรไล่แมลงไม่ได้ทำเลย ถ้าได้ดูใกล้ชิดคงจะ ผักคงจะดีกว่านี้ค่ะ เห็นไหมคะนี่ คะน้า ผักกาดก็เก็บ เก็บเมื่อตอนเช้า ผักกาดดอกที่แยกออกมาเก็บไปตอนเช้าเนี่ยค่ะ ตอนยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะนี่ค่ะตัวนอนค่ะ นี่ค่ะผักกาด ผักกาดหินนะคะ เนี่ยชอบมากเลยผักกาดเนี่ยมันขมๆชอบผักกาดแบบขมๆนี่ค่ะ ตรงนี้ต้นใหญ่ตัวนี้ค่ะดู ใหญ่มากเลย ค่ะ นี่ก็โดน ตัวหนอนกัดเป็น เหมือนกันแต่ยังโอเคเยอะเลยยังสวยค่ะ ผักสวย นะคะ เกษตรปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ค่ะ ผักกาดดอกแบบพันธุ์แบบพันธุ์เล็กนี่รู้สึกจะเป็นพันธุ์ของเมืองจีนเป็นพันธุ์แบบเล็กมาก แต่ถ้าโตก็โตไม่มากเท่าไหร่ แต่นี่เก็บไป ตรงนี้ไม่ได้ ไม่มีเวลาแยกเขาค่ะมันออกต้นเล็กๆๆมันก็ออกดอกไปแล้วเพราะเราไม่มีเวลาแยกเขา นี่ค่ะนี่ก็เป็นผักกาดญี่ปุ่นนะคะ ผักกาดนี่ก็เวลา เวลาเขาโตมากๆเขาก็จะมี มียอดเหมือนเหมือนผักกาดเหมือนผักกาดดอกอย่างเงี้ยเขาจะมียอดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวต้อง ให้เขาโตมากๆนะคะมันจะมีค่ะแล้วก็อร่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย เคยปลูกที่สวนเก่า เขาจะมีใบใหญ่คล้ายๆคล้ายๆใบผักกาดเขียวปีแต่มันเขาไม่ม้วนเท่านั้นเองค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ นี่ก็เป็นผักกาด นาโนนะคะนาโนก็นี่ก็เป็น ตรงกลางนี่เขาก็จะมี เป็นยอดเป็นดอกดอกเหลืองๆตูมๆมานี่ก็อร่อยค่ะ นี่ทางญี่ปุ่นเขานิยมนะคะ นิยมกินที่เป็นยอดเป็นดอกมันเวลาตูมออกมาตรงกลางนี่นะคะจะเป็นยอดใหญ่ๆ เป็นดอกออกมานะคะ นะคะ ผักปังค่ะ ผักปังก็ ว่าจะ เดี๋ยวจะถอนทิ้งแล้วนะคะแต่เดี๋ยวยังไงก็ ถอนทิ้งก็เดี๋ยวเราก็ ที่ดีๆแล้วก็เก็บไปกินยังกินได้เพราะดอกอะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะเหมือนกัน ค่ะมันจะแกนหมดแล้วนะคะเพราะว่ามันหนาวแล้ว ก็ เดี๋ยวพาไปดูโซนดอกไม้หน้าบ้านนะคะ เพื่อนไว้นะเดี๋ยวจะมาเก็บพริกทำแหนม ก็เผ็ดมั่งไม่เผ็ดมั่งก็เดี๋ยวก็ อันนี้ทิ้งตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพามาดูมะเดื่อก่อนนะคะ มะเดื่อออกลูก มะดอยกับส้มจี๊ดก็เหลืองแล้วค่ะ ใกล้จะได้กินแล้วอันนี้มะเดื่อนะคะ นี่ค่ะลูกใหญ่ๆอยู่ข้างในนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ยังต้นยังเตี้ยมากเลยเล็กมากเลย เดี๋ยว พาไปดู ส้มจี๊ดนะคะ นี่ค่ะ ส้มจี๊ดค่ะเหลืองแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ นี่ค่ะ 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 กล้วยนะคะ พาดูโซน บ้านนะคะ ดอกดาวเรืองเมื่อวานเพื่อนมาเก็บ ดาวเรือง ซื้อมาซองหนึ่งซื้อมาเอาเมล็ดมาหว่านปลูกเอง ดาวเรืองก็ มี แบบดอกใหญ่ๆอยู่ประมาณสองสามต้นเมื่อวานเพื่อนเก็บไปดอกใหญ่ๆดอกสวยมากเลยค่ะ ดอกใหญ่ๆจะอยู่ข้างในนั่นนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดอกดาวเรืองนะคะ ค่ะ สวยนะคะ กุหลาบ นะคะกุหลาบก็ บานแบบต่อเนื่องเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆจะอยู่ จะอยู่ตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นตรงนั้นค่ะแล้วก็อยู่ตรงโน้น มันต้นต้นนี้จะบังอยู่ค่ะ ดอกมันจะใหญ่กว่าเพื่อนเลยไม่รู้จะมองเห็นกันไกลๆอย่างเงี้ย ตรงนี้ค่ะ โอเคนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะนี่คืออากาศ รอบบ้านตอนนี้หน้าบ้านก็ ข้างๆบ้านเขาก็เห็นข้างบ้านนี้นะคะเพราะเขา ตัดต้นไม้ใหญ่ไป ตรงบ้านหลังนี้ตอนนั้นไม่เห็นเลยใช่ไหมคะ ตรงนี้ค่ะต้น ต้นเห็นไหมคะต้นไม้ใหญ่เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ที่อื่นเขาเปลี่ยนสีไปตั้งนานแล้วทางนี้เพิ่งจะเปลี่ยนช้าไปหน่อยหนึ่ง นะคะ สวยนะคะ โอเคค่ะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ